สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกๆทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด ครับ วันนี้ก็ได้พระมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ก็สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามได้หรือโทรปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า ครับ สองหนึ่งสี่ หนึ่งห้าเก้าห้า เบอร์นี้เลยนะครับผม มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ มาดูพระรายการแรกเลยนะครับ พระรายการแรก อ่า นี่ครับ พระรายการแรกนะครับ ผมได้ น่าจะเป็นพระกิ่งครับ นี่ฮะ พระกิ่งได้มาสามองค์ครับ นี่นะฮะ สามองค์ มันเป็นพระกิ่ง อ่า ต่อโค้ดต่อเต่าด้วยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ต่อเต่า นี่ครับ ต่อเต่านะครับ นี่ฮะ มีอยู่สามองค์นะครับ หลังจะเป็นใบโพสามใบครับ เห็นไหมครับ เป็นพระกิ่งเก่าจริงครับ มันก็ไม่เชิงเก่านะครับ อยู่ประมาณสัก นี่ฮะ เป็นหล่อโบราณเนื้อ เนื้อคล้ายๆเนื้อนวะครับ กิ่งเก่าเนี่ย นี่นะครับ ผมได้มาทั้งหมดสามองค์ครับ นี่ครับ สามองค์ องค์ละสามร้อยบาทก็แล้วกันครับ นี่ฮะ นี่ครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อคล้ายๆเนื้อ เนื้อนวะนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ เห็นไหม เนื้อเขาจะอมเขียว และอีกองค์นี้ครับ เห็นไหม สวยเดิมๆครับ นี่ฮะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีละองค์นะครับผม ได้มาหมดสามองค์นะครับ รายการแรกเลย นี่ฮะ เห็นไหม น่ารักมาก เราดูนะครับ สามใบโพนะครับ นี่ฮะ ต่อโค้ดต่อเต่า นี่ครับ อุดกิ่ง นี่ฮะ โค้ดต่อเต่าอุดกิ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่โตเปล่าครับ นี่ครับ สามองค์ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อนวะครับ นี่ครับ เห็นไหม สวยเดิมๆเลยนะครับ รายการที่หนึ่ง องค์ละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่หนึ่งครับ มีอยู่สามองค์ ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สอง พระสมเด็จ เนื้อหนึกนุ่ม เนื้อแก่ง นี่ครับ เนื้อหนึกนุ่มและเนื้อแก่งๆดูนะครับ เห็นไหม โอ้โห เราดู นี่ครับ ร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับ ผมจะให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูกันแบบช้าๆนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม เนื้อดีครับ เอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับ อ่ะ นี่ครับ รายการที่ ที่สองนะครับ นี่ เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เราดูนะครับ นี่ครับ ด้านข้างใช่ไหม ดูด้านข้างนะครับ เนื้อแกร่งหนึกนุ่มจริง นี่ฮะ สวยงามครับ เอาสามร้อยห้าสิบครับ รายการที่สอง ต่อไปรายการที่สาม อันนี้ผมได้พระปิดตามาครับนี่ฮะปิดตาหลังจะเป็นยันนี้ฮะนี่ฮะหลังจะเป็นยันนี้ อันนี้คือไม่ทราบที่จริงๆครับนี่ครับ ค่อนข้างที่จะเก่าครับดูนะครับเห็นไหม ปิดตาหลังยันเก่าๆเนี่ยนี่ผมว่าน่าค้นหานะครับดูนะครับ เราดูนะครับนี่ครับเห็นไหม เห็นไหมครับยันเก่าจริงอันนี้น่าจะยันในตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเป็นพระปิดตาเนื้อเก่า นี่ฮะดูเนื้อเห็นไหม เอาสามร้อยห้าสิบครับปิดตาเนื้อเก่าๆเนี่ยหลังยันสามร้อยห้าสิบรายการที่ ที่สามครับ ต่อไปรายการที่สี่ อันนี้สมเด็จ สมเด็จ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับ พระสมเด็จได้มาแบบนี้ครับนี่ฮะด้านด้านหลัง นี่ฮะ มีมวล สารประปราย เอาสามร้อยแล้วกันครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่สามร้อยนะครับเนี่ยทราบที่จัดไปเลยครับรายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้านี่เป็นนี่ฮะสมเด็จเนื้อดินนะครับแต่มีมียันเห็นไหมครับยันอยู่ข้างหลังเนี่ยเนี่ยโอ้โหยันโคตรเก่าเลย นี่ฮะนี่เป็นเนื้อดินนะครับ นี่ฮะยันแบบ หมูยันเก่าจริงเนื้อดินเงี้ย นี่ฮะเอาสามร้อยครับผม เป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะฮะหลังมียัน ดูนะครับเห็นไหมคลาสสิกจริงๆมียันด้วยนะครับนี่ฮะ สามร้อยบาทครับ นี่ฮะหลังยันรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับอันนี้ขี้ตา ดูนะครับ คือเนื้อเขาเนี่ยอมเขียวสวยจริงๆครับนี่ฮะพิมพ์ขี้ตานะครับดูนะครับ นี่ฮะธรรมชาติเขา นะแข้งดูซาครับซา คือซาแดงเนี่ยเกิดจากธรรมชาติของการหล่อโบราณครับแล้วความเก่าเขานี่ฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับ สวยเดิมๆเลยครับนี่ฮะ โอ้โหเราดู เนี่ยใต้ฐานร่องรอยการเดือดหยุมนะครับธรรมชาติจริง เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ เอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับอ่ะนี่ฮะ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับดูความเก่าเขา เนี่ยโอ้โหเก่าอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับนี่ฮะสามร้อยห้าสิบ นี่ครับรายการที่ที่หกนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ด ที่เจ็ดเป็น อันนี้เป็นพระสังฆจายเนื้อดินหลวงพ่อกวยครับอันนี้มีกิ่งด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับกิ่งจะอยู่ข้างในครับฝังกิ่ง ตะเข็บข้างครับชัดเจนครับนี่ฮะ พระสังฆจายหลวงพ่อกวย นี่โอ้โหพระ เนื้อดินนะครับอายุพระนี่ก็น่าจะ ลึกอ่ะ ผมว่านะครับนี่ครับ เป็นพระสวยจริงๆโอ้โหดู ใต้ฐานเนื้อดินเก่าเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ดูช้าๆนะครับนี่ฮะสามร้อยห้าสิบครับพระสังฆจายเนื้อดิน นี่ฮะหลวงพ่อกลวย นี่ครับสามร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ ที่ แปดครับอันนี้เป็นพระสังฆจายหล่อปั๊มนะครับ นี่เป็นอ่า เรียกว่า หล่อปั๊มเก่านะครับขออนุญาตแกะครับผม นี่ครับ เป็นของหลวงพ่อโอภาสีนะครับนี่ฮะสังฆจายยุคหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เอกลักษณ์คือตอกออ่างครับออ่างก็คือโอภาสีนะครับ เป็นพระสังฆจายเล็กๆน่ารักเนี่ยผมว่าเนี่ย ดูง่ายสบายตาครับนี่ครับ กิ่ง น่ารักเป็นหลวงพ่อโอภาสีครับตอกโค้ดออ่าง นี่ฮะ ดูความเก่า ดูนะครับปั๊มสบายตาเลยครับนี่ฮะ เอาสี่ร้อยครับโอภาสีนะครับสี่ร้อยบาท ดูนะครับสวยงามครับรายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้า พระปิดตาไม้แกะเก่านะครับนี่ฮะ อันนี้เอาสามร้อยแล้วกันครับ มีจานด้วยนะครับเห็นไหม จานใต้ฐานด้วย ไม้แกะเก่านะครับแกะสวยงามครับสามร้อยบาทครับนี่ฮะพระปิดตาไม้แกะเก่า โอ้โห สวยงามครับ สามร้อยบาทรายการที่เก้าครับ ต่อไปรายการที่สิบ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้นะฮะพิมพ์ใหญ่ ดูนะครับ นี่ฮะ ความเป็นธรรมชาติความเก่าและความสวยงาม โอ้โห ผ้าอย่างเงี้ยนะดูดู นี่ฮะ เสียนกับเกศนะครับเป็นผลมะตูมเลยนะครับ ด้านข้างนะครับเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะ ด้านหลังครับเห็นไหม เนื้อออกสังขยาเลยนะครับ นี่ฮะโอ้โหพระ อย่างเงี้ยครับเห็นไหม สวยจริงครับผ้าเงี้ยนี่ฮะ เอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ที่สิบนะครับสี่ร้อยบาท สวยนะครับพระ แม่ ดูนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหสี่ร้อยรายการที่สิบต่อไปรายการที่สิบเอ็ด อันนี้เป็นอ่าหลวงพ่อโตครับ เอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อโต อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ จังหวัดชัยนาทครับนี่ครับวัดเขาธรรมมูลครับนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแก่เลยนะครับหลวงพ่อวัดเขาธรรมมูล หรือหลวงพ่ออ่า ธรรมจักรอ่ะนี่ครับ เป็นพิมพ์ปางลีลาครับยุคเก่าเลยนะครับนี่ฮะยุคตะกั่วเก่าเลยครับหลวงพ่อธรรมจักร นี่ฮะ วัดเขาธรรมมูลแต่นี่ออกวัดดักขนนนะครับเมืองชัยนาทนะครับนี่ฮะ เนื้อหาเก่านะครับอันนี้เอาสามร้อยห้าสิบครับหลวงพ่อ ธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลออกวัดดักขนนนะครับนี่ฮะ ดูตะกั่วก็ก็รู้แล้วครับว่าเก่าสุดๆเลยนะครับนี่เก่าจริงนะครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะสวยเดิม สามร้อยห้าสิบครับรายการที่สิบเอ็ดต่อไปรายการที่สิบสอง นี่เป็นสมเด็จ นี่ครับสมเด็จ เนื้อแกร่งๆนี่ฮะแกร่งๆหนึกๆนุ่มๆครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหม อันนี้เอาสามร้อยแล้วกันครับเนื้อแก่งนี่ครับนี่ฮะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับแก่งๆ สามร้อยบาทรายการที่สิบสองนะครับ โอ้โห ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามนี่เป็น นี่ฮะอันนี้เป็นพระ พระผงรูปเหมือนเนื้อว่านนะครับเนื้อเนื้อว่านผสมผง อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะ เผื่อพี่ๆใดทราบที่จัดไปครับเอาสามร้อยบาทแล้วกันครับนี่มวลสารเขา นี่เป็นเนื้อว่านผสมผงนะครับนี่ครับ นี่ครับพระดูแบบ คลาสสิกดีนะฮะ เนื้อว่านผสมผง ดูนะครับ เอาสามร้อยครับเผื่อพี่ๆใดทราบที่หรือว่าเป็นพระ อ่าบ้านตัวเองนะครับจัดไปครับสามร้อยบาท นี่ฮะพระผงรูปหมื่น ต่อไปรายการที่ สิบสี่ครับอันนี้หลวงพ่อคงครับวัดแหลมฉบังครับจังหวัดชลแป้งเจิมเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อคงวัดแหลมฉบังนะครับชลบุรีนะครับ พี่ๆใดอยู่ชลบุรีไม่ควรพลาดครับอันนี้หล่อรุ่นแรกท่านนะครับนี่ฮะ นี่ครับจุบจนช่อชนวน นี่ฮะแป้งเจิมเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเอา อันนี้เอาสามร้อยห้าสิบครับหลวงพ่อคงวัดแหลมฉบังนะครับใครอยู่ชลบุรีไม่ควรพลาดนะครับนี่ นี่ฮะ น่ารักดีนะครับหลวงพ่อคงวัดแหลมฉบัง ชลบุรีครับสามร้อยห้าสิบต่อไปรายการที่ สิบห้าสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับนี่ฮะเป็นพิมพ์ที่แบบ ความเก่า ธรรมชาติอยู่ในตัวเลยนะครับนี่ครับ ดูด้านข้าง แม่ดูด้านหลังนะครับ อันนี้ขออนุญาตเอาสามร้อยแล้วกันครับจัดไปครับสมเด็จสามร้อยบาทครับ นี่ฮะเก่าๆเงี้ยสามร้อยครับ นี่ครับโอ้โหดู คลาสสิกจริงๆนะครับนี่ฮะ สามร้อยครับรายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหก อันนี้เป็นตะกรุดพิสมรนะครับนี่ฮะ เก่าๆเนี่ยเอาสามร้อยแล้วกันครับนี่ฮะเอาสามร้อย ตะกรุดพิสมรหาเที่ยวนะครับผมไม่ค่อยทราบที่ครับเรื่องเครื่องรางนะครับ ทราบเป็นบางชิ้นนะครับหรือบางบางอย่าง นี่ครับตะกรุดพิสมรเอา เอาสามร้อยห้าสิบครับผมรายการที่ สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมาครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับดูนะฮะพิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์ขี้ตาอย่างเงี้ยเอาสามร้อยแล้วกันครับนี่ฮะเก่าๆสามร้อยบาท พิมพ์ขี้ตา นี่ฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ พิมพ์ขี้ตา สามร้อยบาท นี่ครับ ต่อไปรายการที่ สิบแปด สิบแปดนางพญา เนื้อแห้งๆนะครับเนี่ย ชัดเจนครับเข่าโค้งนะครับ ข้างหลังก็ร่องรอยการกดบุ๋มลงไปนะครับธรรมชาติเขา เนี่ยนี่เอาเอาสามร้อยแล้วกันครับนางพญานะครับ สามร้อยบาท นี่ฮะ รายการที่สิบแปด ต่อไปรายการที่สิบเก้า อันนี้สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นี่นะครับ ดูนะครับพิมพ์ใหญ่ดูแขนดูหูนะครับนี่ฮะมี พระเกศดูหน้าตาดู ธรรมชาติแล้วดูนะครับนี่ฮะ เอาเป็นว่าพี่ๆใดนะครับ ชอบนะครับ จัดไปนะครับผม นี่ครับผม อือหือ อันนี้เอาเอาสามร้อยห้าสิบกันแล้วกันครับเอา นี่ฮะ ดูนะครับแม่สวยจริงๆครับพระองค์นี้สามร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบ อันนี้เป็นสมเด็จสร้างเขื่อนนะครับผม นี่ฮะสร้างเขื่อน สร้างเขื่อนเอาสามร้อยแล้วกันครับเอานี่ฮะเนื้อโทนเหลืองๆเนี้ยดู สวยงามครับสร้างเขื่อน สามร้อยบาทเก่านะครับเนี่ย นี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมยังเห็นเส้นอยู่นะครับนี่ฮะเส้น เห็นไหมครับ ดูนะครับ โอ้โทนเหลืองครับสวยเดิมสามร้อยครับรายการที่ยี่สิบสร้างเขื่อน ต่อไปรายการที่เบ็ดครับอันนี้น่าจะเป็น สมเด็จนอกพิมพ์ครับนี่ฮะ นอกพิมพ์ ดูเนื้อหานะครับแล้วก็นี่ฮะ ปีกกว้าง ดูเนื้อนะครับเห็นไหม เอาสามร้อยห้าสิบดีกว่าครับอันนี้ฮะ นี่ครับคราบแป้งเดิมๆนี่ฮะเนื้อหาดีมวลสารนี้นะครับนอกพิมพ์ครับสามร้อยห้าสิบรายการที่เอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมนะครับนี่ครับ นี่ หน้าเขาจะเป็นแบบนี้ครับร่องรอยความเก่าความธรรมชาติอันนี้ขออนุญาตเอาสี่ร้อยห้าสิบครับผม นี่ฮะหลวงพ่อเงินนะครับสี่ร้อยห้าสิบ นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบรายการที่ ยี่สิบสองครับ นี่ครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามเป็น อ่า นี่ดีกว่าครับ นี่เป็นพระสมเด็จอยู่ในกรอบครับเลี่ยมวินเทจนะครับกรอบอยู่อย่างนี้ฮะนี่ฮะเก่าจริงผมจะให้ดูเนื้อก่อนนะครับนี่ฮะ เนื้อเขานี่แบบแม่อมน้ำตาลแบบเข้มๆคราบอะไรไม่รู้ติดเต็มหมดเลยครับ นี่ฮะเป็นเลี่ยมเลี่ยมวินเทจหรือเลี่ยมโบราณครับ เลี่ยมเปิดหน้าแล้วดูนะครับผมว่า เนี่ยคล้ายๆสมเด็จบางขุนพรหมเลยนะครับ คลาสสิกจริงๆครับองค์นี้นะฮะนี่ฮะเก่าจริงๆ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอาเอาห้าร้อยบาทนะครับมาดูด้านหลังนะครับพระไม่มีหักครับไม่มีซ่อม พระยังอยู่ในกรอบสมบูรณ์อยู่นะครับนี่ฮะ โอ้โหพระเงี้ยผมว่า นี่ฮะน่าค้นหาครับระเบิดกรอบมานี่โอ้โหถ้าใช่นี่จบเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับผมเก่าคลาสสิกจริงเอาห้าร้อยครับรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็นนี่ครับหลวงพ่อเงินอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับดูนะครับพิมพ์ขี้ตา ดูนะฮะอ้วนตึ๊บเนี่ยเสียนเป็นบาทเลยนะครับตะเข็บข้างครับ นี่ฮะด้านหน้าจะหนากว่าด้านหลังครับประกบหลังประกบ หน้านะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือความเก่าเขา โอ้โหแล้วดูนะครับนี่ฮะธรรมชาติ ตะเข็บ ใต้ฐานนะครับนี่ฮะ อ้วนตึ๊บเลยครับพระองค์นี้อ้วนจริงครับล่ำบึกเลยนี่ครับ ดูใบหน้านะครับขี้ตานะครับนี่ฮะ นี่ ความเก่า โอ้โหอย่างนี้ฮะ นี่ครับรายการที่ ยี่สิบสี่ครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่ล่ำๆเงี้ยดูนะครับประกบหน้าประกบหลัง นี่ครับหุ่นเทียนนะครับ นี่ฮะเอาห้าร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ ขี้ตานะครับห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านี่เป็น นี่ครับเอาสมเด็จนะครับสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับยี่สิบห้า องค์นี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับนี่ฮะ ความเก่าเขาลองเทียบพิมพ์แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ ดูนะครับนี่ฮะ จะดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ โอ้สวยงามครับนี่ฮะ นี่ครับเอาสามร้อยห้าสิบครับรายการที่ยี่สิบห้าครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกครับ อันนี้หลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับเป็นเนื้อผงนะครับ อันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับนี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบ เป็นเนื้อผงนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อสุขวัดโพไซทองนะครับสี่ร้อยห้าสิบดูนะครับมีเม็ดมวลสารเนี่ยโอ้โหสวยงามครับเก่าคลาสสิกจริงๆนะนี่เก่านะครับสี่ร้อยห้าสิบครับนี่ฮะรายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ด อ่านี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเสงวัดบางนาครับรุ่นแรกครับรูปหล่อรุ่นแรกท่านเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลยครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกท่านครับหายากครับหลวงพ่อเสงวัดบางนา นี่ฮะ นี่ครับจะ อ่าจะสร้างพร้อมกับ คุด ของท่านนะครับ แล้วปลูกเสกพร้อมกันนี่ฮะหลวงพ่อเสงวัดบางนารุ่นแรกนะครับนี่ฮะ รุ่นแรก ดูนะครับอุดผงนะครับ คุดตัวนึงนะครับของหลวงพ่อเสงโอ้โห ได้หลายหมื่นครับผมนี่ฮะ นี่เป็นรูปหล่อท่านเป็นพระที่น่าใช้นี่เป็นตะกั่วอาบทองแดงนะครับนี่ฮะ อันนี้เอาแปดร้อยบาทครับรุ่นแรกท่านนะครับ สร้างพร้อมคุดหลวงพ่อเสงเลยนะครับนี่ฮะหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับ นี่ฮะหลวงพ่อเสง นี่นะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อตะกั่วอาบทองแดง พระค่อนข้างสวยสมบูรณ์นะครับ นี่ฮะ เอาแปดร้อยครับ ขออนุญาตเปิดที่แปดร้อยนะครับ นี่ฮะ สวยจริงๆครับ นี่ครับ หลวงพ่อเสงนะครับ วัดบางนา อุดผงนะครับ นี่ฮะแปดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาอีกพิมพ์นึงมีสร้อยสังวาลด้วยนะครับ ดูความเก่านะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมสาความเก่า องค์นี้ล่ำบึกเลยนะฮะ บึกจริงๆ แล้วดูความเป็นธรรมชาติแล้วดู แม่พาอย่างเงี้ยนี่ฮะ เราดูนะครับ ใต้ฐาน เนี่ยร่องรอยกันยุ่ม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 เลย นี่นะครับ ผมมองตรงเลยว่าพระอย่างเงี้ย สวยงามและบึกจริงๆนะนี่ฮะ เห็นไหม ดูนะครับ พิมพ์ขี้ตา โอ้อ้วนตึบเลยหล่อได้สวยจริงๆ และธรรมชาติมากครับ นี่ฮะ แล้วดูนะครับ เอาห้าร้อยครับผม นี่ฮะ ขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้า นี่ฮะ อันนี้เป็นพระเนื้อดินครับ สมเด็จคะแนนแหวกม่านหลวงพ่อยงยุทธครับ วัดเขาไม้แดงนะครับ นี่ฮะ วัดเขาไม้แดงชลบุรีนะครับ นี่พระดูง่ายๆครับ เราดูนะครับ มียางยันพุทธซ้อนนะครับ เนี่ยหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดง นะครับ เราดูนะครับ ผ้าอย่างเงี้ยโอ้โหดูหลวงพ่อยงยุทธ นี่ครับ สวยงามครับ นี่มาพร้อม กรอบนี้ครับเอานี้เอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบรายการสุดท้ายนะครับ นี่รายการสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้เป็น อ่าสมเด็จหลวงพ่อคูณปี ปีหนึ่งเก้านะครับ นี่ครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าอันนี้สวยแชมป์เลยนะครับ ดูนะฮะ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าครับบ้านไร่นะ นี่ฮะ เป็นสมเด็จ หลวงพ่อคูณนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ สวยเดิมๆครับ นี่ฮะโอ้โห พระอย่างเงี้ยอยู่ในกรอบเลี่ยมวินเทจแล้วสวยมากครับ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าครับนี่ฮะ เป็นสมเด็จท่านนะครับน่าสะสมน่าเก็บอีก องค์และน่าใช้มากครับ อันนี้เอาเอาห้าร้อยห้าสิบก็แล้วครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ปีหนึ่งเก้านะครับ นี่ฮะ นี่ครับรายการสุดท้ายครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ นี่เลยครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม ก็ วันนี้โจแจนพระเครื่องนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ